ฟุตบอลทั่วไทยมาแล้วจ้า
กลับมาช่วงสุดท้ายนะครับรายการบอลทั่วไทยนะครับหลังจากที่เราคุยกับบอร์ดบริหารไปแล้วทีมงานโค้ชไปแล้วในช่วงนี้เราจะมาคุยกันหน่อย น้องๆเป็นส่วนสำคัญของ Academy ครับแต่ขณะเดียวกันผู้ปกครองของเขาก็สำคัญยิ่งกว่าตอนนี้ผมอยู่กับตัวแทนผู้ปกครองนะครับของเก็กคู Academy ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยฮะ
ผม เป็นผู้ปกครองของน้องดีนนะครับภูมิชนกแกมกล้านะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็อายุ 12 ปี
โอ้โหก็เริ่มโตใช้ได้แล้ว
ครับ
เห็นได้ข่าวว่าฝีไม้ลายมือไม่เบาเหมือนกันน้องดิน
ก็ พอได้ครับ
พอได้คุณพ่อก็กำลังฟูมฟักน้องอยู่
<laughs> ครับผม ใช่ครับ ก็พยายาม พาเขาไปหาประสบการณ์หลาย ๆ ที่
ครับ
นะครับ แต่ที่หลัก ๆ เลยเนี่ยก็คือมาเรียนกับเกร็กคูอะคาเดมี่
ได้ยินข่าวสารยังไงหรือว่าทำไมถึงเข้ามา
ก็มีการ ค้นหา search ในอินเทอร์เน็ต
ครับ
แล้วก็ฟังคำบอกเล่าต่อๆกัน
โอ้นี่เป็นคุณพ่อยุคไอที
ใช่ครับ
<laughs>
<laughs> ก็คือทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ลูกได้ สิ่งที่ดีที่สุดครับ
ครับ ที่นี่ก็เหมาะสำหรับน้องๆเอง
เหมาะมากที่ใช้คำว่าเหมาะมากเนี่ยเพราะว่า บรรยากาศ นะครับ แล้วก็สนามมันเป็นสนาม ที่มาตรฐาน
ครับ
และเป็นสนามหญ้าซึ่งมัน
ยากจริง
หญ้าจริงแล้วก็มันในบ้านเราในชั่วโมงนี้มันหาสนามหญ้าจริงเล่นค่อนข้างลำบาก
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหญ้าเทียมซึ่ง
ครับ
เท่าที่ศึกษาในระยะยาวๆมันก็ไม่ค่อยดีต่อเด็กเท่าไหร่
ร่างกายอาจจะมีปัญหาเรื่องข้อเท้าเรื่องเข่า
ใช่ครับในระยะยาวๆครับผม
และที่ผ่านมาเป็นไงบ้างฮะน้องเข้ามาอบรมที่นี่แล้ว
ก็มีพัฒนาการในการเล่นฟุตบอลที่ดีขึ้น
ครับ
อย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ ซึ่งน้องเนี่ยเขาเริ่มหัดเล่นบอลเมื่อตอนอายุแค่10 ขวบ
ก็ถือว่าไม่ได้เร็วนะฮะ10 ขวบ ไม่ได้เร็วไป
ไม่ได้เร็วเลยเมื่อเทียบกับใช่ครับเมื่อเทียบกับเด็กคนอื่นๆที่เคยได้พูดคุยกันเนี่ยก็เด็กบางคนมาตั้งแต่5 ขวบ6 ขวบ
ใช่ใช่เพราะเดี๋ยวนี้ผมได้ยินว่าเขาไวมาก
ใช่ฮะ ก็
เริ่มไว
ส่วนหนึ่งก็อาจจะได้รับการฝึกฝนมาอย่างถูกวิธีรวมถึงกับน้องมีความตั้งใจและมีความสนใจด้วยครับผมฮะ
ครับ หวังในตัวลูกขนาดไหน การเป็นคนดีมันก็ส่วนหนึ่งแหละคนดีคนเก่งแต่
ฮะ
ในเรื่องของฟุตบอลฮะฟุตบอล
ถ้าพูดถึงความหวังผมว่าชั่วโมงนี้เนี่ยก็มองไปถึง
หรือว่าเอาแบบเสื้อเลยหวังแบบเสื้อที่ใส่มา
โอ้ถ้าได้เนี่ยจะดีมาก
<laughs>
<laughs> ถ้าได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกียรติกับวงตระกูลกับ
ครับ หวังยังไงฮะหวังในตัวเขา
พ่อแม่ ก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยแรกๆเลยเนี่ยพูดตามตรงเลยว่า เพื่อให้น้องมีสุขภาพที่ดี
ครับ
พอ เราเริ่ม เรียนมาระยะหนึ่งเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า เขามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น ตอนนี้เขาไปคัดในระดับสโมสรหรือระดับโรงเรียน ที่สนับสนุนบอล ดังๆก็
ครับ
เขาก็มีโอกาสเพราะฉะนั้นพอเขามีโอกาสเราก็มองเห็น แล้วว่า มันควรจะ ไปเล่นในระดับอาชีพ น่าจะ พอมีโอกาสมองเห็น
น่าจะไหวอยู่
น่าจะพอมองเห็นอยู่
อีกหน่อยก็หวังว่าน้องดีนเนี่ยเราจะได้ดูน้องดีนผ่านจากการถ่ายทอดสดหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยผมว่านะความใฝ่ฝันก็คือการได้ทุนเป็นโควต้าในการเรียน
อันนี้คือเป็นความหวังมากๆเลย
นั่นคือเปาะระยะสั้นเปาะแรก
คือระยะสั้นใช่ครับก็คือผลพลอยได้ที่เขาตั้งใจเนี่ยสิ่งที่ผู้ปกครองว่าทุกคนนะมั้ง
ครับ ครับ
นะฮะที่ว่าน้องใช้ความสามารถพิเศษของตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะมาช่วยลด ภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวได้ อย่างเช่นถ้าเขาสามารถ ใช้ความสามารถของเขาไปแลกกับ อย่างเช่นการเล่าเรียนทุนการศึกษาไม่ว่าจะเป็นระดับมัธยม
ครับ
จนถึงระดับมหาวิทยาลัยมันก็จะเป็นการช่วย
ครับ
ค่าใช้จ่ายของครอบครัวได้มาก
ครอบครัวได้ดีครับ
ได้ดีมากๆเลยครับ
ขอบคุณคุณพ่อมากนะฮะหวังว่าน้องดีนจะเป็นคนที่ดีที่เก่งคนคุณภาพแล้วก็เตะฟุตบอลเก่งด้วย
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับมากันที่หนึ่งครอบครัวผู้ปกครองนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยเขาพามาหนึ่งคนที่เป็นลูกชายของเขาพ่อน้องดีนนะครับมาเรียนที่เก็กคูอะคาเดมี่แต่ณเวลานี้พ่วงมา2เลยฮะหวังว่าให้ลูกชายเนี่ยติดทีมชาติแบบแพ็คคู่เลยสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับผม
มา2เลยฮะ
ครับมาสองเลยครับผม
เป็นคุณพ่อของ
ผมขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับผม
ครับ
วิรัชยะครับเป็นคุณพ่อของน้องศิริวิชยะกับ น้องธีทวัชยะ นะครับผมชื่อเล่นก็น้องเบลกับน้องบัม
กี่ขวบแล้ว
คน น้องเบล14ครับ
ครับ
น้องบัมนี่13ครับ
อู้ไล่เรียงกันเลยเนี่ยฮะ
ครับผม
โตแล้วด้วย
ครับครับผม
เป็นไงมาไงฮะมาที่ เก็กคูอะคาเดมี่
ก็ เกิดจาก ลูกชายทั้งสองคนนะฮะก็อยากเล่นฟุตบอล
ครับ
ก็เลยผมก็เลยบอกว่าถ้าอยากจะเล่นเนี่ยก็ ให้เป็นกิจลักษณะคือให้ได้เรียนมาเรียนดีกว่าไป
ครับ มาเรียนดีกว่า
เตะข้างถนน
ครับ
นะฮะเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายเพราะว่าสมัยนี้รถลาเยอะ
ครับ
นะครับก็เลยมาเรียนก็เลย หาไปเรื่อยๆ
อืม
ก็เลยมาเจอที่เก๊กคู
มาลงล็อกพอดี
ครับผม
นี่กี่ปีแล้วฮะมาเรียน
ขึ้นปีที่3ครับปีที่ 3 3ปีแล้ว
โอ้ มาตั้งแต่ในยุคแรกเลยฮะ
ใช่ครับแรกๆเลยครับ
ก็แล้วเป็นไงบ้างฮะ3 ปีที่ผ่านมาน้องๆมีวิวัฒนาการที่เป็นไง
ก็ มีพัฒนาการที่ดีขึ้น
ครับ
นะครับผมก็ ฝึก basic อย่างเดียว
อืม
นะครับผม
เราเน้นเลยเราชอบแบบนี้
เน้น ชอบแบบนี้ครับเราชอบแนวทางแบบนี้แนวทางที่ว่า
อืม
basic
ไม่เอาไปแข่งให้แบบเกมเยอะ
มีบ้างแต่ว่าไม่เน้น
ๆครับ
ครับผมเพราะว่า ผมมีความเชื่ออยู่แล้วว่าถ้าเด็กมี basic ที่ดีก็สามารถที่จะ ก้าวต่อไปข้างหน้าได้
ครับ
นะครับผม เนี่ยนะครับที
ก็เลย่ ลงมาคลิกที่นี่
ครับผม
ครับ
ก็ฝึกตั้งแต่น้องยังเพิ่งเริ่มเลย
ครับ
นะครับทั้งสองท่าน
เป้าหมายของครอบครัวฮะพี่มีการคุยกับภรรยาหรือว่าทางครอบครัวไหมว่าเอ้ยเราจะมาส่งลูกมาเรียนเนี่ยเรียนเพื่อสุขภาพเรียนเพื่อสร้างมนุษยสัมพันธ์กับคนอื่นที่ดีหรือว่าเราต้องการความเป็นเลิศในตัวเขาด้วย
อันนี้ผม ถามลูกชายทั้งสองคนเลย ว่า เล่นฟุตบอลเนี่ยอยากได้อะไรอยากเป็นอะไรเขาบอกว่าเขาอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
ครับ อืม
ผมก็เลย ต้อง ให้มาเรียน
ครับ
เท่านั้นเองครับก็อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพครับผม
เขาโครงเป็นไงฮะความเป็นไปได้ณเวลานี้
ก็หวังว่า <laughs> คาดหมายว่านะครับคาดหมายว่าจะก้าวต่อไปได้ครับ
ครับ
ครับผม
ในฐานะที่เราเป็นหนึ่งในผู้ปกครองของผู้ปกครองอีกหลาย
ครับ
academy หลายร้อยหลายพันในประเทศไทย
ครับ
เราควรสนับสนุนลูกชายยังไง
ครับ
ให้เขามีกำลังที่จะออกมาฝึกซ้อมให้เขาประสบความสำเร็จ
ก็ ผมก็คิดว่าทางที่ดีเนี่ย มาหาผู้ที่มีประสบการณ์
ครับ
ดีกว่าคือมา เข้าไปที่ Academy หรือว่าไปฝึกกับโค้ช
อืม
ให้ถูกวิธีดีกว่า
ครับ
แล้วเด็กจะไปต่อได้
ครับ
นะครับเด็กจะไปต่อได้เด็กจะก้าวต่อได้เด็กจะพัฒนาต่อได้
ครับ
ครับผม
ในเวลานี้วงการฟุตบอลไทยสนับสนุนเยาวชนเนี่ยเพียงพอหรือยังในฐานะผู้ปกครอง
ผมว่ามันก็ดีขึ้นตั้งเยอะนะดีกว่าสมัยก่อนเยอะเลยนะฮะสมัยก่อนก็
อืม ครับ
เด็กๆก็ค่อนข้างขาดโอกาสแต่เดี๋ยวนี้
ครับ
เปิดกว้าง
อืม
นะครับผมใครอยากเล่นใครอยากอะไรก็ ลองดู
ครับ
ผมมองว่ามาฝึกฝนกันได้ครับผมแต่ก็ว่าต้องให้เด็กๆใจรักเริ่มแรกเด็กๆอาจจะ เล่นด้วยความสนุกก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยมาใส่วิชาการให้เขาให้ฝึกให้มันถูกทางเด็กจะได้ก้าวต่อไปเป็น
ครับ
อนาคต
ครับ
เป็นนักฟุตบอลที่ดีของประเทศชาติได้ครับ
เชิญชวนผู้ปกครองท่านอื่นๆหน่อยฮะถ้าเขาอยากที่จะหากิจกรรมยามว่างให้หนึ่งอย่าง
ครับ
ฟุตบอลผมว่ามันก็เป็นทางเลือกที่ดี
ครับผมก็ ในฐานะ เป็นผู้ปกครองของเด็กๆที่รักฟุตบอลถึงสองคนก็อยากให้ผู้ปกครอง ลองพูดคุยกับลูกของตัวเองถ้าเกิดว่าลูกๆอยากเล่นฟุตบอลก็เอามาให้
ครับ
ถูกหลักวิชาการดีกว่า
ครับ
นะครับผมเพื่อ อย่างน้อยๆก็เป็น ให้เด็กนั้น มีจะบอกว่าไงดี มีความรู้ติดตัวเล่นฟุตบอลในลักษณะที่ถูกที่ต้อง
อืม ครับ
นะครับผมไม่มีน้ำใจเป็นนักกีฬา
ครับ
ไม่ เกเรเกเรไม่ติดยาเสพติดมาเล่นกีฬาดีกว่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับ
อืม อืม แน่นอนมันดีกว่าอยู่แล้ว
ครับผม
ครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณคุณพ่อมากนะฮะ
ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับ วันนี้1ชั่วโมงเต็มอิ่มครับรายการบอลทั่วไทยนะครับในช่วงเวลานี้แน่นอนว่า 15 เมษายนนี้หลายๆคนก็อาจจะอยู่ภูมิลำเนาเตรียมที่จะกลับบ้านกลับมาทำงานกันอีกครั้ง สนุกกันให้เต็มที่อย่าลืมด้วยนะครับเมาไม่ขับหวังว่าทุกคนจะกลับมามีพลังมีแรงต่อสู้กับงานเหมือนเดิมนะครับติดตามรายการได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลาเดิม 18:30 น.ถึงเวลา 19:30 น.ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับเก็กคูฟุตบอลคลับซอยเพิ่มสิน 22 วันนี้ผมกรกิจสุโขพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฟุตบอลทั่วไทยมาแล้วจ้า